เปิดศึกสายลุย Drz สี่ S ราคาเท่ารถสูตรติดไฟเลี้ยว แต่ฟีเจอร์ที่ให้มาพอจะถึงใจนักเดินทางไหม
อัปเดตข่าวสายลุย อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดในโลก adventure
สนับสนุนการอัปเดตข่าวโดย ยางวีโมโต
ศึกใหญ่สายลุยมาแล้วเมื่อ Suzuki Drz สี่ S เปิดราคามาชนกับรถสูตรติดไฟเลี้ยวแบบจังๆ และหลายคนเริ่มตั้งคำถาม ของที่ให้มามันแน่นพอสำหรับนักเดินทางตัวจริงหรือยัง ภายนอกอาจดูเรียบง่าย แต่ Drz สี่ S รอบนี้มีของใหม่ที่โหดกว่าที่คิด อย่าง Quick Shifter ติดรถแบบไม่ต้องซื้อเพิ่ม ข้อดีคือเวลายืนขี่บนทางหิน ทางชัน หรือกำลังเร่งแซงบนถนนดำ เราแค่งัดเกียร์ขึ้นไม่ต้องกำคลัตช์ รถไม่เสียจังหวะ ไม่เสีย balance ทำให้ประคองรถง่ายขึ้นแบบรู้สึกได้ นี่แหละของที่สายทัวร์ได้ใช้จริงทุกทริป อีกฟีเจอร์ที่โคตรสะดวกคือระบบสตาร์ทแบบกดครั้งเดียว One Push Start กดทีเดียว เครื่องติดเองจนสตาร์ทเสร็จ ยืนค้ำรถอยู่บนเนินก็ไม่ต้องกดค้างให้เมื่อยมือ ตอนออกทริปเช้าหนาวๆก็ไม่ต้องกลัวมือแข็ง กดจึกเดียว พร้อมลุย เครื่อง สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบซิงเกิลสูบอาจไม่ได้แรงแบบรถสูตรแข่ง แต่ข้อดีคืออึดทนดูแลง่าย สายเดินทางจะรู้ว่าในป่าในเขา เราต้องการรถที่ไม่งอแงมากกว่าแรงล้วนๆ ช่วงล่างโช้คหน้าแบบหัวกลับ บวกหลังปรับได้ รองรับเส้นทางโหดๆของไทยแบบไม่ต้องกลั้นใจทุกหลุม ไม่ถึงขั้นรถ Enduro Pro ระดับแข่ง แต่ลุยได้มั่นใจทุกภารกิจ ระบบความปลอดภัยอย่าง เอ บี เอส หน้าหลังก็ช่วยชีวิตเวลาลงเขา เจอพื้นลื่น หรือโดนฝนแบบไม่ทันตั้งตัว อาจไม่หวือหวาเท่าพวกระบบไฟฟ้าเต็มคัน แต่สำหรับนักเดินทางนี่คือของต้องมี และที่สำคัญมันคือรถจดทะเบียนแท้ ไฟเลี้ยวครบ กฎหมายผ่านสบาย จะลุย จะเดินทาง จะวิ่งถนนดำ ไปได้ทุกวันไม่ต้องหลบใคร สรุปแบบคนใช้จริง ถ้าคุณเน้นความแรงสุดโต่ง รถสูตรติดไฟเลี้ยวอาจตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าคุณคือนักเดินทางที่ต้องการความทน ง่าย ใช้ได้ทุกวัน พร้อมฟีเจอร์ลุยจริงอย่าง Quick Shifter บวก One Push Start Drz สี่ S คือคู่แข่งที่มาแรงและพร้อมลุยกว่ามากกว่าที่หลายคนคิด เพราะสุดท้ายรถลุยที่ดี ไม่ใช่แค่แรง แต่มันต้องพาคุณไปได้ทุกที่ โดยไม่ทำให้หมดแรงก่อนถึงจุดหมาย